โรงเรียนบ้านห้วยนกกก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ได้มีโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ พัฒนาทักษะอาชีพ ที่มาและความสำคัญ กิจกรรมช่างเชื่อมโลหะ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีนโยบายสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาระดับพื้นที่ พัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในลักษณะพิเศษ ส่งเสริมสนับสนุน ยกระดับคุณภาพ และพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนพื้นที่ในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนพื้นที่เกาะ ซึ่งได้กำหนดวิสัยทัศน์ของการพัฒนาคือ ภายในปีพุทธศักราช 2564 ประชากรวัยเรียนของโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีทักษะชีวิต และการมีอาชีพ มีงานทำ สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนกกก นายประหยัดอุตสารัม ตระหนักถึงความสำคัญในการเรียนรู้ และมีทักษะอาชีพพื้นฐานของผู้เรียน จึงได้จัดกิจกรรม ช่างเชื่อมโลหะ เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนได้พัฒนาทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนในถิ่นทุรกันดาร และเพื่อปลูกฝังทักษะการทำงานให้แก่ผู้เรียน รวมถึงการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้ และการพัฒนาการปฏิบัติงานของผู้เรียน ทำให้เกิดการพัฒนาด้านความคิดสร้างสรรค์และด้านการปฏิบัติงาน การลงมือปฏิบัติมีความสำคัญยิ่งต่อความสำเร็จ อันส่งผลต่อการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยเฉพาะในระดับมัธยมศึกษา ผู้เรียนสามารถนำความรู้จากงานเชื่อมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคต รวมถึงยังเป็นการสร้างทางเลือกและโอกาสให้กับผู้เรียน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจหลักการและความปลอดภัยในการเชื่อมด้วยลวดเชื่อม หุ้มฟลักซ์ มุ่งเน้นพัฒนาทักษะอาชีพและการปฏิบัติงานเชื่อมโลหะเบื้องต้นได้ 2. เพื่อให้ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีทักษะด้านงานเชื่อมโลหะเบื้องต้น และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ 3. เพื่อต่อยอดให้ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้หรือนำไปประกอบอาชีพในอนาคต ขั้นตอนการสอนโดยการลงมือปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์การเรียนรู้และสมรรถนะผู้เรียน ขั้นตอนที่ 2 ภาคทฤษฎี เป็นการเรียนการสอนในห้องเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จัดกิจกรรมมีการแบ่งกลุ่มการทำงาน การรายงานหน้าชั้น ครูผู้สอนแนะนำการเรียนประกอบการสอนด้วยสื่อการสอน PowerPoint และอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน ขั้นตอนที่ 3 ภาคปฏิบัติเป็นการเรียนภายในโรงฝึกงาน ครูผู้สอนสาธิตการปฏิบัติงานและฝึกปฏิบัติตามขั้นตอนงานเชื่อมโลหะ ขั้นตอนที่ 4 ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริงตามใบงาน โดยมีครูควบคุมอย่างใกล้ชิดตามใบงาน ขั้นตอนที่ 5 ประเมินผลนักเรียนจากการฝึกปฏิบัติงาน โดยกำหนดสอนตามโครงสร้างหลักสูตรกิจกรรมช่างเชื่อมโลหะดังต่อไปนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เวลาเรียน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาระการเรียนรู้ การศึกษาแบบงานผลิตภัณฑ์งานเชื่อมโลหะ ประเมินราคาวัสดุอุปกรณ์ตามรูปแบบชิ้นงาน วางแผนการจัดทำงานผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกต้อง เตรียมชิ้นงานผลิตภัณฑ์ตามแบบงาน ประกอบชิ้นงานผลิตภัณฑ์ด้วยกระบวนการเชื่อมไฟฟ้าด้วยความปลอดภัย ตรวจสอบชิ้นงานผลิตภัณฑ์เบื้องต้น และตกแต่งชิ้นงานผลิตภัณฑ์ให้สวยงาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เวลาเรียน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาระการเรียนรู้ การศึกษาความต้องการของชุมชน ด้านงานผลิตภัณฑ์ ศึกษาแบบชิ้นงานผลิตภัณฑ์จากอินเทอร์เน็ต เขียนแบบชิ้นงานผลิตภัณฑ์ตามงบประมาณ ประเมินงบประมาณ และความเป็นไปได้ของรูปแบบการสร้างผลิตภัณฑ์ สร้างชิ้นงานผลิตภัณฑ์ตามแบบงาน การตรวจสอบชิ้นงานผลิตภัณฑ์เบื้องต้น และการตกแต่งชิ้นงานผลิตภัณฑ์ให้สวยงาม ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีความรู้และปฏิบัติงานพื้นฐานอาชีพ ด้านช่างเชื่อมโลหะ ตามหลักการและกระบวนการ 2. ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สามารถเลือกใช้และบำรุงรักษาเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ในงานอาชีพ ตามหลักการและกระบวนการ โดยคำนึงถึงความประหยัดและความปลอดภัยได้ 3. ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สามารถตัดสินใจ วางแผนและแก้ไขปัญหา ในงานอาชีพด้านผลิตภัณฑ์งานเชื่อมได้อย่างปลอดภัยและคุ้มค่า 4. ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สามารถผลิตงานผลิตภัณฑ์โลหะโครงสร้าง และประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะทางวิชาชีพ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในการแก้ปัญหา และการปฏิบัติงานด้านงานเชื่อมโลหะได้ 5. ผู้เรียนได้ฝึกประสบการณ์และมีกิจนิสัยในการทำงานที่ดี โดยใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ด้วยความปลอดภัย ผลงานนักเรียนที่มีภาคปฏิบัติกิจกรรมในชั้นเรียน ทำให้นักเรียนสามารถสร้างชิ้นงานและสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต โดยมีครูผู้ฝึกสอนงานช่างจำนวน 2 ท่าน ได้แก่ 1. ครูนุจรินทร์ สาลิกา จบสาขาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาตาก 2. ครูแดนไกล อุตสารัม สาขาวิศวกรรมเครื่องกล คณะครุศาสตร์เครื่องกล มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาตาก ทั้งนี้ทางโรงเรียนบ้านห้วยนกกกสามารถให้ความรู้และฝึกประสบการณ์ให้แก่นักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยมีนายประหยัด อุตสารัม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนกกก พร้อมให้การสนับสนุนและเอื้ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นสมรรถนะของผู้เรียน หากน้องๆ คนไหนมีความสนใจ สามารถมาสมัครเรียนได้ที่โรงเรียนบ้านห้วยนกกก ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต 2 ขอขอบคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมนิทรรศการ โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ พัฒนาทักษะอาชีพ กิจกรรมช่างเชื่อมโลหะ เป็นอย่างสูงค่ะ